5 คำถามยอดฮิตที่จะมีแนวการตอบให้กับน้องๆ แล้วก็ให้กรรมการ say yes ได้นะคะ เรามาดูคำถามแรกและคำถามที่ 2 เลยค่ะ จะเป็นแนวการตอบแบบเดียวกันนะคะ ก็คือคำถามที่ว่า Why do you want to work here? และคำถามที่ 2 ก็คือ What do you know about this company? แปลว่าทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่ แล้วก็คุณรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้บ้าง แนวการตอบ 2 ข้อนี้นะคะ น้องๆมีปากกาไหมจดเลย หรือไม่ก็ดูจาก Presentation ที่พี่ได้ให้ไปก็ได้ค่ะ อย่างแรกนะ สิ่งที่น้องๆต้องรู้ 3 อย่าง ถ้าเขาถามว่าทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่ แล้วก็ทำไมคุณรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้บ้าง Take note ไว้นะ 3 อย่าง step แรกอ่ะมันมี 3 step ด้วยกัน step แรก 3 อย่างที่น้องๆต้อง take note คือ น้องๆต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท น้องๆสามารถไปดูในเว็บไซต์ได้ว่าเออเนาะบริษัทนี้เขาทำเกี่ยวกับอะไรเนาะผู้บริหารเป็นใครเนาะแล้วก็mission core value ของเขาคืออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือนกับน้องๆดูซิเอาอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติบริษัทปตทแล้วกันเออน้องก็ไปดูเว็บไซต์ปตทแล้วก็ไปดูคำว่า about us ว่าเขาทำอะไรบ้าง มีกี่สาขา CEO ของเขาเป็นใคร แล้วก็ mission ของเขาคืออะไร core value ของเขาคืออะไร แล้วก็ customer feedback เป็นอย่างไรบ้าง น้องๆ สามารถเลือกตอบได้ สมมุติว่าถ้าเขาถามว่าเออทำไมถึงอยากทำงานบริษัทนี้ล่ะ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทเราบ้าง ถ้าเขาถามพี่ใช่ไหมพี่ก็จะบอกว่า สำหรับบริษัทปตทนะคะที่หนูอยากจะทำงานบริษัทนี้ก็เพราะว่าหนูทราบมาว่าเขามี 76 สาขาทั่วประเทศ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูเห็นบริษัทเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่หนูอายุแบบยังเล็กแล้วหนูรู้สึกว่าการที่ได้ร่วมงานกับบริษัทที่มีหลายสาขาขนาดนี้ แล้วก็ความเป็น professional ขนาดนี้ แล้วก็ core value ของบริษัทก็คือว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ความเป็นอยู่ของพนักงานเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ที่จะทำให้บริษัทก้าวหน้า อันนี้หนูมองว่ามันตรงกับความต้องการของหนูที่อยากจะร่วมงานกับบริษัทที่มีความเป็น professional teamwork ที่เก่งขนาดนี้ค่ะ อะไรประมาณนั้น อันนี้ข้อมูลเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าพี่สมมุติมานะว่าปตทมีกี่สาขา อันนี้พี่สมมุติให้เป็นเคสกรณีพิเศษให้น้องๆ ลองตอบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ take note ด้วยว่ามี company website ไปดูในเว็บไซต์ว่าเกี่ยวกับเรามีอะไรบ้าง เขาเป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนาะ mission ของเขาคืออะไร แล้วก็ถ้าน้องบอกว่าเออพี่แต่ว่าหนูไม่รู้จะเริ่มตอบยังไง หนูอาจจะไปดูที่ customer feedback ก็ได้ว่าแบบเออ customer feedback เขาว่าไงเหมือนทำไมถึงอยากทำงานที่นี่ล่ะอ๋อ ปกติแล้วอะค่ะ เวลาหนูไปต่างจังหวัดกับครอบครัวครอบครัวหนูชอบเที่ยวมาก เราก็จะแวะแวะปั๊มปตทเสมอ แล้วก็ คุณพ่อหนูเขาชอบแวะปั๊มนี้เขารู้สึกว่าคนใช้บริการเยอะแล้วก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่า ปั๊มนี้มันอยู่กับหนูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็หนูมองว่าถ้าหนูได้จอยกับ professional team ที่อยู่คู่คนไทยมานานหนูรู้สึกว่ามันเป็นน่าจะเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเป็นอย่างมากเลยค่ะอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วก็ น้องๆต้องพูดถึงความมี passion ด้วยนะว่าทำไมน้องๆถึงอยากจะจอยบริษัทนี้เหมือนเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเป็นความภูมิใจของครอบครัวหรือว่าน้องอยากจอย professional team มันตรงกับ core value ของน้องเพราะว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับว่าทุกคน treat each other เหมือนเป็น professional มากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูแลซึ่งกันและกันในบริษัทซึ่งมันตรงกับสิ่งที่เราต้องการอะไรแบบนั้นก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะน้องๆเวลาเราไปดูงานในเว็บไซต์ในแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะแสดงให้เห็นเลยใช่ไหมที่พี่บอกว่าของเว็บไซต์อะไรนะ Work Venture ใช่ไหมเขาจะให้เห็นรูปภาพเลยแล้วก็ให้เห็นถึงวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็ให้เห็นทุกอย่างหมดน้องสามารถเอาตรงนั้นมาตอบได้ว่าพี่คะที่หนูอยากจะทำงาน ในบริษัทพี่ก็เพราะว่าพนักงานที่หนูดูเขาให้ feedback กับบริษัทพี่ดีมาก ผมเห็นว่าความเป็น professional ของพี่มีเยอะแล้วก็การทำงานเป็น teamwork แล้วก็การที่เรามีเป้าหมายในการทำงานที่ดีมี boss ที่ดีมันเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจอยากจะให้หนูหรือผมเข้ามาทำงานในบริษัททุกวันครับนั่นคือเหตุผลที่อยากจะทำงานบริษัทนี้อะไรประมาณนั้นนะคะแต่หลักๆเลยก็คือใน presentation ที่พี่ให้ไว้หาข้อมูลดีๆหรือไม่ถ้าน้องคิดไม่ออกมันฟังแล้วมันดูเยอะไปน้องอาจจะ เวลาน้องรักใครหรือว่าชอบใครน้องจะไปหาข้อมูลเขาหมดถูกไหมพยายามรู้ให้ว่าเขาชอบกินอะไรเขาชอบทำอะไรในกิจกรรมยามว่างเขาชอบอ่านหนังสือหรือว่าครอบครัวเขามาจากไหนหรือว่าอะไรถ้าเราจีบจะจีบผู้หญิงหรือจะจีบผู้ชายเวลาเราอยากจะแต่งงานกับเขาหรืออยากได้เขาเป็นคู่ชีวิตก็เหมือนกับงานนะคะน้องๆคะถ้าน้องๆอยากได้น้องๆก็ต้องรู้เรื่องของเขาให้หมดเพื่อที่น้องๆจะได้ปรับตัวเข้ากับสิ่งที่น้องๆอยากอยู่ด้วยได้เพราะฉะนั้นแนวคิดก็จะเป็นประมาณนี้เลยอย่าลืมใส่ passion ของตัวเองไปนะว่าทำไมเราถึงอยากจะทำงานที่บริษัทนี้อาจจะแบบที่พี่บอกเลยว่าโอ้ยอยู่คู่คนไทยมานานเพราะว่าหนูไปดูในเว็บไซต์แล้วมีความเป็น professional มากและที่สำคัญ take note ไว้นะว่าอย่าพูดถึงความต้องการของตัวเองอย่างเช่น อันนี้พี่เจอกับตัวเลยนะก็มีเด็กเดินเข้ามาสัมภาษณ์พี่ถามคำถามนี้เลยง่ายๆจะได้รู้ว่าเขาเตรียมตัวมากแค่ไหนพี่ถามว่าทำไมถึงอยากทำงานบริษัทนี้คะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าอ๋อพอดีไปดูในเว็บไซต์กิมหยงค่ะแล้วก็ตอนนี้หนูตกงานอยู่พอดีก็เลย หนูไม่มีงานทำหนูก็เลยอยากมาหางานทำหนูก็เลยมาสมัครงานบริษัทพี่อย่างนั้นก็คือประตูอยู่ทางไหนเชิญออกไปทางนั้นเลยค่ะถูกไหมเพราะว่ามันไม่ได้เตรียมตัวมาแต่อีกคนนึงเดินเข้ามาสัมภาษณ์รู้จักเราหมดแล้วแล้วก็พร้อมที่จะทำงานรู้ถึงความรับผิดชอบของตำแหน่งงานว่ามีอะไรบ้างน้องๆลองเลือกเลยมันก็มีแค่ถูกกับผิดเพราะฉะนั้น หาข้อมูลเหมือนกับหาข้อมูลกับคนที่เรารักแล้วก็อยากอยู่ด้วยก็เหมือนกับการทำงานนะคะน้องๆ trick มันก็จะเป็นประมาณนี้คำถามถัดไปเรามาดูกันเลยค่ะ